ใช่ค่ะ และนี่คือบางพระเรือ เป็นคาเฟ่ที่ติดริมห้วยนะคะ อยู่ถนนห้วยท่าไทรตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะคะ ที่นี่ก็จะมีเบเกอรี่ เครื่องดื่มจ้ะ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีอาหารด้วยนะทุกคน วันนี้ของทานเล่นก็จะมีแค่เฟรนช์ฟรายไส้กรอกแล้วก็นักเก็ตนะคะ เค้กที่นี่อร่อยมาก แล้วก็มีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศภายในคาเฟ่นะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบบ้านโบราณบ้านเก่านะคะ อยู่ในสวนที่ติดกับลำห้วยนะคะ พื้นที่เยอะมากๆ เราสามารถนั่งได้ทุกที่เลย สั่งอาหารที่เคาน์เตอร์ แล้วก็เอาเบอร์โต๊ะมานะคะ แล้วเดี๋ยวน้องพนักงานเขาก็จะเดินตามหา แล้วก็เอาของที่สั่งมาส่งให้เราถึงที่เลยค่ะ ระหว่างทางที่เดินไปห้วยนะคะ ก็จะมีเป็นร้านค้าเครื่องประดับเครื่องเงินนะคะ เป็นของโบราณ ของหายาก ของสวยๆทั้งนั้นเลย ไม้กวาดก็มีขายนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากค่ะ มาแล้วก็ไม่อยากกลับเลย เราจะได้ยินเสียงนกร้องตลอดเวลา แล้วก็มีเสียงน้ำไหลเพลินๆ ตอนนี้กำลังหาที่นั่งนะคะ ทุกคนดู ริมห้วยคือมันดีมากๆ เรากำลังหาที่นั่งนะคะ และแล้วก็หันไปเจอโต๊ะหนึ่ง เป็นที่มาของคำว่านั่งกินในน้ำนะคะ ของที่สั่งมาแล้ว อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ เค้กอร่อยมากๆเลยที่นี่ ลำห้วยนี้นะคะ เป็นน้ำที่ไหลมาจากน้ำตกชันตะเถนนะคะ ทุกคน น้ำเย็นมากๆ สบายมากๆเลย อย่าลืมมากันนะคะทุกคน บางพระเรือห้วยท่าไทรจ้า